ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> นี่มันคือมาม่าเผ็ดที่ไปซื้อมาตามร้านค้า มันราคาสิบสองบาท ซึ่งมันก็เหมือนเป็นมาม่าโอเคอะไรประมาณนั้นนะเออเป็นมาม่าโอเค เนี่ยฮะเป็นมาม่าเผ็ดธรรมดาเหมือนมาม่าเผ็ดธรรมดาทุกคนเออแต่ผมก็ไม่รู้ไงว่า มันเผ็ดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ เราก็จะทำการคนกันก่อนเลยอ่ะอันไหนเป็นซ่อมวะเนี่ย โอเค คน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  ไม่ใช่มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะทุกคนไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า นี้จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย สภาพมันเหมือนแบบ น้ำคลอง นะฮะทุกคนเนี่ยเป็นเป็นมาม่านะทุกคนมันเหมือนมาม่าธรรมดาแล้วก็ใส่เครื่องปรุงของ โกดเปปเปอร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบไม่ธรรมดา มันต้องแบบ มันจะต้องต้มยำไก่แล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่ากันแต่ว่าเราจะเอามาใส่นี่ใน
นี่โอ้โห จินตนาการเหมือนแบบ
ก็มันจะเป็นต้มที่
ไข่ไข่ปลา
ต้มมาม่าธรรมดาธรรมดา ตอนนี้รอ โอเคก็วิธีการก่อไฟก็ แล้วแล้วแต่
เนี่ย นะเป็นรูปภาพของน้ำนะโอ้ยพูดนักหนาเดี๋ยวกินสักหน่อย โอ้เราจะกินไหวหรือเปล่าแหละเพราะว่า วัยเราก็ยังไม่ถึงวัยอันควรนะก็อย่าเอาไปทำตามก็แล้วกัน Do not เอ่อดู ห้ามทำตามก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมีซีซีข้างล่างนะสำหรับใครที่เป็นฝรั่งนะฮะ ซีซีข้างล่างมาเดี๋ยวกินกันเลยโอ้โหถือไม่ถนัด เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะหากล้องครับ โอเคได้ละ ได้แล้วทุกคน เนี่ยฮะก็ประมาณนี้เลยเออมันรูปร่างก็จะประมาณนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาสอบคำแรกกัน กันหน่อยนะ เอา หาที่ลองแป๊บ เดี๋ยวเราจะลองมากินกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะ โอเคเดี๋ยวเราลองมากินกันเลยนะฮะโอเคคำแรกจัดไป คำแรกจัดไปฮะ แรกจัดไป นี่มาม่าก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวสวบคำแรกกันดีกว่าโอ้ย รู้สึกกินไม่ถนัดเลยต้องอัดไปด้วย มากินกันดีกว่าไม่เสียเวลา โทรศัพท์ร่วงน้ำไปทีนึง อืมก็ได้นะ หรือว่าใช้ได้นะอันนี้แต่เส้นมันแบบหนาไปหน่อยเอากล้องไปเลย อ่ะตัวโฟกัสหน่อย มันเหมือนเส้นบะหมี่คนเออเส้นเหลืองๆโอ้มาม่าปกติมันก็เส้นเหลืองๆอยู่แล้วเออ ไม่ไปปรุงเองเลยตะกี้ หาว่าผมไม่กินอ่ะเดี๋ยวกินก็ได้นะเดี๋ยวดู เอา
ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็ดน้ำกันเพราะว่ามันร้อน
อืม เส้นหนาดีนะอืมอร่อยนะไม่เผ็ดมาก
น่าจะอีกนานนะ
สำหรับผมนะแต่ถ้าท่านผู้ชมนี่ยังไม่รู้นะฮะ
ผมคิดว่าในกระบอกไม้ไผ่ก็มา
ที่ได้รู้อ่ะ
แบบเราจะตัก ก็จะเป็นข้าวแบบว่า
ที่มันออกมาเยอะขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะผมหารีโมทมาค้ำโทรศัพท์ไว้
แล้วก็ร้อนเหมือนกันนะ
เออนะฮะ เรากินด้วยช้อนกันนะฮะ
โอเค เราจะเอา
ไม่ถนัดอ่ะ <laughs> กลัวน้ำแกงร่วง ใช้ส้อมดีกว่าใช้ส้อมใช้ส้อม เรามากินส้มกัน อืม
เออตอนแรกเนี่ยกระบอกไม้ไผ่นะจะมองว่าจะกิน
อืม ก็ถือว่าอร่อยดีนะฮะ
เดี๋ยวมาม่ามันอืดไงเราให้มันสุกก่อน เออถ้ารีบมันมาม่ามันก็จะ
ก็ไม่เผ็ดมากนะฮะสำหรับตอนนี้ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดนะมันก็เหมือนมาม่าธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้รสชาติที่แท้จริงของมัน อาจจะเหมือนเหมือนเขาขึ้นมากับ มาม่าเผ็ดเกาหลีก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหม้อออกไปนะ <laughs> อืม
ว้าวน่ากินครับคุณผู้ชมต้องบอกนะไข่ฟองไม่ทันนะแต่น้ำมันเยอะไปแล้วมาสองซอง
ใช้ได้ใช้ได้ เหมือนมาม่าเผ็ดไข่เค็มเลยอ่ะ ใช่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 เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยอันเนี้ย
ส่วนเป็ดเนี่ยก็ไมโครเวฟ
เหมือนเอามาทำแล้วก็ทำหน้าปกเหมือนกันอะไรประมาณนั้น <laughs> เออเหมือนเอามาแบบ มันหลอกปปปปวชอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวหาที่วางใหม่ดีกว่าผมว่า
อันนี้ก็เป็นไก่กันเลยครับผม ผ่านแล้วผ่านแล้วเทอร์โบติดเทอร์โบอันนี้ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วยังยังไม่ได้
โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้เราก็จะมาไว้ตรงนี้นะ โอเค
มันจะเป็นอย่างนั้นเลย
โอเคนะฮะโอเค
ปีผ่านไป
เราก็จะมาสวบกัน
ลองคิดดูขนาดเตาถ่านในขนาดนี้นะ
เนี่ย
ถ้าเกิดเขาเป็นก่อกองไฟนี่ผมว่า
เส้นประมาณนี้เลยทุกคน เส้นอย่างนี้เลย โอ้ยรอน้ำหดก่อน เออ ไม่หยดใช่ไหม นี่ประมาณนี้เลย นะฮะ
แต่ไข่สองฟองครับเพราะว่าถ้าไข่ฟองเดียวแล้วมันจะเอียน
เดี๋ยวกินกันเลย
ไม่ใช่แล้วน่าจะจริงๆมาม่าสุกแล้วนะเนี่ยก็ลองเอาไปทำกินที่บ้านกันได้นะครับผมคนดูบอกกูเอามาม่าเข้าไมโครเวฟดีกว่า
อืม ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ชอบแบบธรรมดา
ก็ไม่ร้อนแล้วนะ ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนะฮะ
มันได้อารมณ์อีกอีกแบบเลยนะ
ก็ได้ลมณ์เลยตรงนี้
อืม
เอาละครับตอนนี้มาม่าของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงกัน
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลย <laughs> ไม่เผ็ดนะ เออ อาจจะมา มาม่าเผ็ดที่ไม่ที่สุดในโลกนะฮะ แต่ว่ามันก็เผ็ดอยู่ดีอะ
งานเข้าแล้วเดี๋ยวเอาผ้ามาจับแล้วก็ยกออก เป็นไงครับผมน่ากินไหมครับ โอ้ดู
แค่นี้
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ กินหรือเปล่าครับผม
มา มาสวบก่อนกันดีกว่า
นี่ก็คือต้มมาม่าแบบไม่ธรรมดาต้มมาม่าใส่ไม้ไผ่นะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันที่ต้มมาม่าอร่อยไหมถ้าต้มมาม่ายังไม่อร่อยนี่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยนะ
อืม
อืม อืมอร่อยดีนะก็เหมือนต้มมาม่าธรรมดาแหละแต่ยุ่งยากกว่าแต่มันได้อารมณ์นะ อืมก็ ผมว่าน้ำจิ้มแบบ แจ่วเลย ก็ ต้องเอาไปกินที่บ้าน อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับปู
อืม
ดูความเนื้อปูนี่สิครับ
อืม
อุ้ย
มันคล้ายกับพวกไข่เค็มเนี่ย
เอาเข้ามา
แบบเส้นไข่เค็มอะไรประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้ อืม อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อุ้ยอุ้ย เอาเกียร์บอลลอน พาหมาไปเดินเล่นหน่อยนะ ได้เลยนะ เดี๋ยวรู้เลย
อันนี้ก็เป็นน้ำมันนะฮะนี่ครับน้ำของเจ้ามาม่าตัวนี้ครับ อืม ก็สำหรับมาม่าเผ็ดอันนี้ก็ ความเผ็ดเต็มสี่เลยอะ
ผมขอเพิ่มก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่า
หลายคนอาจจะแกล้งจริงๆมันไม่เผ็ดเลยผมคิดว่ากะเพราเนี่ยยังจะเยอะกว่านี้นะครับเออ
อะไร นี่ก็ต้อง คือตอนนี้เราอยู่กันใน live stream ของ
กะเพรายังเผ็ดกว่า อาหารโปรดถึงจะเป็นกะเพรายังเผ็ดกว่าส้มตำเยอะเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าวันนี้ผมมา
อันเนี้ยผม
เลยนะครับผมคือตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผมเล่นเกมจี
ให้สี่เลยความเผ็ด
มานะครับผมไม่เคยยิงกับ จี เอ็ม เลยนะครับผมคือ
ความกลมกล่อมก็ให้เก้า
นี่ก็จะนับว่าเป็นตาแรกในประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะที่ผมจะได้ดวลกับ
เพราะว่า มันมันคล้ายๆกับมาม่า
จีเอ็ม ของจริงนะครับผม ก็อยู่แล้วทั้งหมดแบบเลือดทั้งหมดแรกยิงคือ
มาม่าโอเครสผัดไข่
น้อย จี เอ็ม เขาเลือดร้อยสี่สิบเลยอะเอ้ย
เหมือนเหมือนไข่เค็มอะมาม่าไข่เค็มอะเออนั่นแหละ
เลือด พันร้อยแต่เลยเลือดร้อยสี่สิบแต่ก็ไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับเพราะอาวุธที่ผมนำมาในวันนี้นะฮะก็ตามภาพไปเลยครับ
อืม ก็ สำหรับ คลิปนี้กับการรีวิวก็จบเป็นเพียงเท่านี้ก็จริงๆก็ไม่ได้รีวิวของมานานแล้วเออ
แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะยิงตายหรือเปล่า เลือดร้อยสี่สิบเลย ไอเทมไอเทมของ จี เอ็ม เขาก็ไม่ต้องพูดถึงนะตกชั้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดคำนะ
โอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลา
จริงๆเราก็ไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะฮะเราก็
ตีเลยดีกว่า แต่มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับผมไป
ไม่ได้รีวิวมานานแล้วเออเออก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
โอเคครับเริ่มมาก็ไม่เรียบร้อยครับ เออได้ของจริง โอ้โหแล้วผมบอกนะถ้าเกิดว่าผมได้เป็นฝั่งตั้งรับ